สวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับ มาพบมาพอกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับวิ บ่เห็นหน้าดังด้น เบิ่งพี่น้อง เบิ่งบ่เห็นหน้าด้น ไปธุระเรื่องซิมโทรศัพท์มาครับพี่น้องพอดีเขาใส่ ใส่แพ็กเกจผิด ใส่แพ็กเกจผิดก็เลย ให้เขาแก้ให้ใหม่ ก็ ใส่เวลาพอสมควรครับ แต่ก็ได้อาหาร อาหารปลาในกระชังครับ อาหารดอกเตอร์สมพงษ์ครับ มา แล้วก็สิมา ไอ้เต้าอ้วง ไอ้เต้าอ้วง เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งความมักย่องเบิ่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 ง คุณน่ะคุณน่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย หืมหืม หืมหืม แต่ยังลงเหรียญบ่ได้หรอกครับ อากาศยังแดดหลายอยู่ ถ้าให้แดดอ่อนแดด ข้ามหนทางไปพุ่นแล้วจังสิปล่อย พุ่นน่ะ เบิ่งเพิ่นเบิ่งปุ้ยเย้เย้เย้ เย้เย้ เห็นขี่รถเข้ามาแล้วเห่าปุ้ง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 ไปใส่มาไปใส่มาพุ่นน่ะ ไปใส่มาโอ้ยคือบ่พาหลาไปนำแน่ หือ คือบ่พาหลาไปนำแน่ประมาณนั้นนะครับ หือ ปล่อยหลาทิ่มไว้จังใดคือบ่พาหลาไปนำแน่พุ่นน่ะ หือหือเกาพุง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 ติ๊ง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  เกาพุงเกาพุง เอาเกาพุงเกาพุงโอ้ เมื่อยน้ำดุกดิกแล้ว หือ เดี๋ยวให้อาหารด็อกเตอร์ก่อนครับ อาหารด็อกเตอร์หมดเมื่อเช้าไม่ได้ให้ เรียบร้อยแล้วจ้าอาหารด็อกเตอร์สมพงษ์ให้เรียบร้อยแล้ว ปวด ปวดปวด เดี๋ยวเราต้องเกี่ยวหญ้าด้านข้างนี่ออกครับ เพราะว่าเพิ่นไป หลีอยู่ในหญ้ากัน ไหนดุกดิก ดุกดิก เออ เออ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  โอ้โอ้โอ้ ไหนเออเออเออ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เบิ่งไอ้เต้าเบิ่งไอ้เต้า คนเอากล่องมาทางหนึ่งกันเลียนหนีไปทางหนึ่งเว้ย หันมาเบิ่ง เบิ่ง ทำหน้าหล่อๆดิ ทำหน้าหล่อๆดิ เร็ว <laughs> ไอ้เฮ็ดหน้าหล่อๆมาเฮายังไงล่ะ เฮ้ ขนาดอยู่เทิงเตียงก็ยังลิ้นห้อยแล้วพี่น้อง ตอนนี้ปล่อยบ่ได้ คืออากาศเย็นๆเนี่ยหรือว่าฝนลิ้นฝนหยังนี่เพิ่นสิบ่บ่เป็นหยังเลยเด้ครับ เพิ่นสิบ่ย้านบ่ตื่นบ่ไอ้บ่แอะแต่ว่า อากาศแบบนี้เนี่ยถืกแดดนิดๆหน่อยๆแล้วเล่น ร้อนแฮงบ่ได้ครับเป็นไข้ทันทีเลย อยากให้ลงมาเล่นก็ต้อง อดเอาครับ อยากให้เล่นก็เล่นบ่ได้ดอก เพราะว่า ยังบ่ฮอดเวลา ก็เล่นอยู่เทิงเตียงไปก่อนตอนนี้ นี่คือ ป้ายครับพี่น้อง ไอ้เฮากางซุ้มเฮาเอาซุ้มกาแฟมาได้ประมาณ สองเดือนครับ แล้วป้ายก็นำมาแล้วตอนนี้ แล้วป้ายตัวนี้ก็สิอยู่อีกประมาณสองเดือนจังสิได้ขาย <laughs> ครับพี่น้อง พระครู เฮ็ดมาให้ครับ เนี่ย กาแฟหอบฝันคาเฟ่ ป้ายงามงามพี่น้องเอ้ย ซุ้มมาตั้งได้สองเดือนแบบบ่ได้มีการเคลื่อนไหวนะครับ แล้วป้ายก็มาแล้วบัดนี้ป้ายก็สิติดในซุ้มอีก ประมาณอีกสองเดือน จะค่อยสิมีขั้นตอนต่อไป <laughs> ดุกดีกว่า <laughs> อีหลีล่ะดุกดีกว่า <laughs> และนี่ก็สิมีป้าย ป้ายนี้คืออะไร คือป้ายอะไร ป้ายแนะนำช่องครับพี่น้อง แนะนำช่องทีมงานหลังบ้านครับ
เพิ่นเฮ็ดมาให้แบบเฮาบ่ได้บอกเด้เนาะแม่นบ่
เพิ่นโทรมาถามว่า ไอ้อันนี้เพิ่นเฮาบ่ได้บอกให้เฮ็ด
เฮาบ่ได้สั่งเฮ็ดว่าซั่น
เออ เพิ่นเฮ็ดมาให้เพิ่นว่าไปหาคนไอ้เอารูปทีมงานหลังบ้านเดี๋ยวสิเฮ็ดป้ายมาให้พุ่นนะ รูปช่องทีมงานหลังบ้านนั่นนะเนี่ย ช่องบุญแอล ส่วนอันนี้ก็ช่องปะนาง ช่องปะนางเป็นรูปใด มีอยู่รูปเดียวพระครูวะ ช่องปะนางมีอยู่รูปเดียว <laughs> ที่เปิดหน้า <laughs> นอกนั้นไม่ปิดหน้าหมดว่าซั่น ก็เลยได้รูปเดียวนี่แหละครับ ส่วนนี้คือช่อง บ่าวโทนครับ เป็นรูป รูปน้องทองพูน นี่ครับ เนี่ย นี่ น้องทองพูนขอจุ๊บหน่อย แล้วก็มีช่องป้าวัน นี่ครับ ป้าวันกับน้องดุกดิก โอ้ พระครูเห็นมาให้ครับพี่น้อง กราบขอบพระคุณพระครู โพธิสิริสารธรรมครับพี่น้อง เจ้าอาวาส เจ้าคณะตำบลซ้ำครับ เจ้าคณะตำบลซ้ำ เฮ็ดมาให้ครับ กว่าจะได้เปิดขายอีหลีร้านกาแฟหอบฝันนี่กะ ไอ้ย่านป้ายซีดสีซีดพุ่นแล้ว คิดไปคิดมานี่ บ่าวโทนคิดว่าบ่าวโทนได้สิได้ขายเองกาแฟสุ่มนี่นี่ เอฟ ซี ผู้ใดมีความสนใจนะครับ อยากมาร่วมลงทุน มีความรู้ความสามารถด้านขายกาแฟ อยากมาร่วมลงทุนกับบ่าวโทนก็มาเด้อ คุณสมบัติสี่ข้อนั่นล่ะพี่น้อง สาวสวยโสด เป็น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิง มาเลยครับ เนี่ย ได้แล้วป้าย สุ่มกาแฟก็ได้แล้ว ป้ายกาแฟก็ได้แล้ว เหลือแต่คนขายบาทนี่ แมนว่าดุกดิก กระดิกกระดิก กระดิกกระดุก ดุกดุกดิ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 กดุกดุก <laughs> บ่ต้องเลยบ่ต้องหอดเวลาลง ลงบ่ทันได้ตอนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องเดี๋ยว สิลองอัพคลิปเบิ่งเพราะว่า ไปเฮ็ดเน็ตมาใหม่ครับ ไปเฮ็ดซิมมาใหม่ ว่ามันสิสามารถอัปโหลดได้บ่เนาะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ ฝากทีมงานหลังบ้านเนาะครับพี่น้องทุกช่อง ปะนางปะวันบุญแอวครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ